สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ ชมรมเปตองแม่สอดประชุมจัดเตรียมงานการจัดการแข่งขันกีฬาเปตองแม่สอดแชมเปี้ยนลีกเทิดพระเกียรติสมเด็จย่า เทศบาลนครแม่สอดต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ที่เข้ามาศึกษาดูงานด้านเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษและการปกครองรูปแบบพิเศษนครแม่สอด คลินิกชุมชนอบอุ่นกองการสาธารณสุขเทศบาลนครแม่สอดให้ความรู้สุขศึกษาและการคัดกรองโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานโรคอ้วนภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จังหวัดตากจัดการประชุมรับมอบนโยบายมาตรา สิบสี่ ว่าด้วยการทำงานตามฤดูกาลและการทำงานเช้าไปเย็นกลับแห่งพระราชบัญญัติการทำงานของคนต่างด้าวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา ที่ห้องประชุมชั้น สี่ สำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากมอบหมายให้นายสุทธาสายวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในการประชุมรับมอบนโยบายมาตรา สิบสี่ ว่าด้วยการทำงานตามฤดูกาลและการทำงานเช้าไปเย็นกลับแห่งพระราชบัญญัติหรือพรบการทำงานของคนต่างด้าวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องโดยมีผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมและกิจการต่างๆที่มีการใช้แรงงานอย่างเข้มข้นในพื้นที่อำเภอแม่สอดอำเภอแม่ระมาดและอำเภอพบพระเข้าร่วมประชุมในการนี้เพื่อเป็นการชี้แจงทำความเข้าใจให้กับผู้ประกอบการถึงประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีในการใช้บังคับมาตรา สิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติการทำงานคนต่างด้าวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในหัวข้อต่างๆเพื่อให้รับทราบและถือปฏิบัติตลอดจนเป็นการร่วมปรึกษาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการจัดระบบแรงงานในพื้นที่ร่วมกันในส่วนที่รับผิดชอบของหน่วยงานราชการและผู้ประกอบการเพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาลต่อไป
วันนี้ก็สืบเนื่องจากที่ว่าทางรัฐบาลนะครับ ได้มีการประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ในการที่จะใช้บังคับตามมาตรา สิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติ การทำงานของคนต่างด้าว พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็สืบเนื่องจากที่ว่า ของเราเนี่ยมีแรงงานต่างด้าวเยอะในอำเภอแม่สอด จังหวัดตากแล้วก็เป็นเขตเศรษฐกิจเศรษฐเขตเศรษฐกิจพิเศษด้วย นะครับ ซึ่งตรงนี้พอมีการประกาศใช้มาตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะครับ คือผลบังคับตรงนี้มันก็จะเป็นแค่แนวทาง นะครับ เป็นการประกาศแนวทางออกมา เพื่อเป็นการปลดล็อก ให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยเข้ามาดำเนินการนะครับ แล้วก็มาทำงานเนี่ยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายโดย ใช้ border pass ก็ดี หรือใช้เอกสารอื่นๆใดที่เกี่ยวข้อง ในการที่เข้ามาช่วยมาทำงานให้สะดวกยิ่งขึ้น ซึ่งตรงนี้มันก็จะต้อง พิจารณาว่าการทำงานตรงนี้การข้อสั่งการหรือข้อปฏิบัติอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีกฎหมายลูก มาบังคับใช้อีก สองสาม ตัว ก็เลยมาชี้แจงให้รับทราบก่อนว่า ตรงนี้เป็นการประกาศใช้ในเบื้องต้นเป็นแนวทางการปฏิบัติ ส่วนในเรื่องของกฎหมายลูกเช่นตม.ก็ดี หรือทางกระทรวงสาธารณสุขที่ต้องการตรวจโรคก็ดี หรือทางกระทรวงแรงงานก็ดี หรือทางออกบัตรผ่าน ของกระทรวงมหาดไทย ที่จะใช้บัตรแบบไหนยังไงก็ดีเนี่ย ก็ต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่ง นะครับ ว่าจะจะดำเนินการตามข้อสั่งการทางหน่วยเหนืออย่างไร และอีกส่วนหนึ่งก็ต้องมีการข้อตกลง ระหว่างรัฐบาล ของทั้งสองประเทศ ว่าทางพม่าเองหรือทางเมียนมาเองเนี่ย จะจะเห็นด้วยกับตรงนี้ไหม แล้วก็รับข้อประกาศตรงนี้ แล้วก็ดำเนินการ ให้เท่าเทียมกันหรือตกลง ให้มีการปฏิบัติงานร่วมกัน นะครับ ตามข้อประกาศนี้ก็อย่างเช่นสมมติว่าเราประกาศไปแล้วว่าให้สามารถใช้ border pass แล้วก็ เข้ามาทำงานตาม เป็นประเภทกรรมกรหรือตามฤดูกาลได้เนี่ยให้อยู่ได้ เก้าสิบ วัน คือ สาม เดือน นะครับ ตรงนี้พม่าเห็นด้วยไหม ก็ต้องไปคุยกันอีกที นะครับในตรงนี้ซึ่งอยู่ระหว่างการเจรจาตกลงกันอยู่ก็คิดว่าในเร็วๆนี้คงอาจจะมีข่าวดีในการที่จะ ให้ดำเนินการตามข้อประกาศตรงนี้ออกไป วันนี้ก็เลยมาชี้แจงรับทราบทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการ ทั้งด้านอุตสาหกรรม และผู้ประกอบการลงทุนอื่นๆ แล้วก็ผู้ประกอบการร้านค้า ผู้ประกอบการที่ใช้แรงงาน ตรงนี้อยู่ได้เข้าใจก่อนว่าประกาศเนี่ยยังเป็นเป็นประกาศอยู่แต่ผลบังคับใช้เนี่ยผลบังคับใช้ก็จริง แต่จะต้องรอกฎหมายลูกหรือข้อปฏิบัติข้อสั่งการจากหน่วยเหนือ นะครับ ที่มีข้อตกลงกันระหว่างทั้งสองประเทศเรียบร้อยแล้ว เราก็จะค่อยมาดำเนินการต่อไป นะครับ ก็เกรงว่าเดี๋ยวทาง ผู้ใช้แรงงานก็ดีหรือผู้ประกอบการก็ดีหรือนักลงทุนต่างๆก็ดี จะเข้าใจผิด นึกว่าใช้ได้เลยแล้วก็เอาคนงานเข้าเลยอะไรเลยแล้วเดี๋ยวเกิดมีการไปถูกจับเข้าหรือเป็นการ ที่มีข้อปัญหาอะไรเกิดขึ้นเข้าเนี่ยก็จะเดี๋ยวจะไปประท้วงหรือจะมาเอ่อเรียกว่าโจมตีนะครับในการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเราก็เลยต้องทำความเข้าใจชี้แจงให้เขารับทราบ เพื่อจะได้ไป เดินการดำเนินงานเนี่ยก็ให้เป็นไปในทางเดียวกันแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการให้เขาเตรียมการไว้ นะครับว่าเออถ้าเกิดเขาได้ผลงานตามประกาศนี้แล้วเนี่ยเขาจะได้ไปเตรียมผลงานว่าควรจะต้องวางแผนหาคนงานมาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่แล้วก็เราก็ให้เขาแจ้งแผนมา ว่าโรงงานนี้โรงงานกต้องการสามสิบคนนะในเกี่ยวกับเรื่อง border pass นี้เก้าสิบวันเนี่ย เราก็จะได้ไปจัดถูกว่าพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็ต้องไปหนึ่งตรวจตรวจสุขภาพก่อนว่ามีโรคติดต่อมีอะไรต่างๆอะไรไหมอันที่สองเมื่อผ่านการตรวจโรคเรียบร้อยแล้วก็ค่อยมาดูในเรื่องของทำออกใบอนุญาตให้ทำงานต่อไปซึ่งตรงนี้ เราก็จะได้เตรียมการได้ถูกแล้วก็เราได้จัดเจ้าที่จัดสถานที่ได้ถูกเพราะว่าต่อไปเนี่ยผมคาดว่านะครับผมคาดว่าจะต้องมีการดำเนินการเรื่องนี้ทั้งปี นะครับในการขอทำใบอนุญาตออกทำงานเพราะฉะนั้นหมอเองหรือทางด้านสาธารณสุขเองก็ต้องทำงานได้ทั้งทั้งปีนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่การออกบัตรอนุญาตต่างๆเนี่ยก็ต้องทำงานทั้งปีเพราะว่าต้องมีการไหลเวียนการของคนงานเนี่ยหรือแรงงานต่างๆเนี่ยเข้ามาเข้านอกเข้าออกตลอดเวลา เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยทำความเข้าใจชี้แจงให้เขารับทราบก่อนนะครับก็คิดว่าวันนี้น่าจะได้ ส่วนหนึ่งนะครับที่เขาเข้าใจไปแล้วก็ทำให้เขาไปเตรียมการแล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยได้มีการ พูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมาภายหลังต่อไป
ครับโอเคครับ
โอเคนะ
ชมรมเปตองแม่สอด ประชุมจัดเตรียมงาน การจัดการแข่งขันกีฬาเปตองแม่สอดแชมเปี้ยนลีก สองพันสิบห้า เทิดพระเกียรติสมเด็จย่าค่ะ คณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันกีฬาเปตอง ชมรมเปตองแม่สอด จัดการประชุมในการจัดเตรียมการแข่งขันกีฬาเปตอง แม่สอดแชมเปี้ยนลีก เทิดพระเกียรติสมเด็จย่า ที่ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาส เขตเทศบาลนครแม่สอด โดยมีว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร ประธานชมรมเปตองแม่สอด เป็นประธานในที่ประชุม โดยมีคณะกรรมการการจัดการแข่งขัน ชมรมเปตองแม่สอด ครูในสังกัดโรงเรียนเทศบาลนครแม่สอด ทั้งห้าแห่ง และครูโรงเรียนแม่สอดเข้าร่วมประชุมกว่า ยี่สิบ คน โดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบ เรื่องเสนอเพื่อรอพิจารณาในด้านการทบทวนหลักเกณฑ์ ระเบียบ กติกาการแข่งขัน การเตรียมสนามและวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขัน ค่าสมัคร ค่าประกันทีม หมายกำหนดการส่งหลักฐาน และใบแยกประเภท การแจ้งสรุปทบทวนทีมที่สมัครเข้าร่วมทำการแข่งขัน การจับสลากแบ่งสาย วิธีการดำเนินการจัดการแข่งขัน และการประสานงานทั่วไป ด้วยชมรมเปตองนครแม่สอด มีนโยบายที่จะพัฒนาฝีมือในการเล่นเปตองของเยาวชน นครแม่สอด สู่ความเป็นเลิศให้สูงขึ้นในระดับการแข่งขันต่างๆ และทางคณะกรรมการชมรมเปตองนครแม่สอด ได้ตระหนักดีว่าเยาวชนเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีความสำคัญยิ่ง ต่อการพัฒนาชุมชนและประเทศชาติ การที่เยาวชนได้มีการใช้เวลาว่างในการฝึกซ้อมและแข่งขันกีฬา จะช่วยให้เป็นคนมีระเบียบวินัย เคารพกฎกติกา มีคุณธรรมจริยธรรม ประพฤติปฏิบัติตนให้ห่างไกลยาเสพติด จึงได้มีการเสนอกิจกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเปตอง แม่สอดแชมเปี้ยนลีก สองพันสิบห้า ขึ้น เพื่อพัฒนาฝีมือนักกีฬาเปตองระดับเยาวชนให้สูงยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการคัดตัวนักกีฬาเปตองของเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมทำการแข่งขันกีฬานักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับภาคเหนือ และระดับประเทศต่อไป เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีเจตคติที่ดีต่อการออกกำลังกาย เคารพกติกา มีระเบียบวินัย มีคุณธรรมจริยธรรม และประพฤติปฏิบัติตน ห่างไกลยาเสพติด และเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของทางชมรมเปตองนครแม่สอด ส่วนกำหนดการแข่งขันเปตองแม่สอดแชมเปี้ยนลีก สองพันสิบห้า จะมีการจัดการแข่งขันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สนามกีฬาเปตอง โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาส เป็นสนามที่หนึ่ง ทางว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร ประธานชมรมเปตองนครแม่สอด ได้กล่าวฝากประชาสัมพันธ์ทิ้งท้ายเอาไว้ว่า
ครับสวัสดีครับ ชมรมเปตองแม่สอดนะครับจะจัดการแข่งขันกีฬาเปตอง ใช้ชื่อว่า แข่งขันกีฬาแข่งขันกีฬาเปตองแม่สอดแชมเปี้ยนลีกเทิดพระเกียรติสมเด็จย่าในช่วงระหว่างวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ชิงเงินรางวัลมากกว่า สี่หมื่น บาทนะครับซึ่งการแข่งขัน ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยเราจะจัดแข่งขันกีฬาออกเป็นสองประเภทด้วยกันคือประเภทเยาวชนชายหญิงอายุ สิบสาม ปีกับ สิบหก ปีนะครับซึ่งเราเชิญนักกีฬาจากโรงเรียนต่างๆทั้งในสังกัดเทศบาลและสังกัดสพฐมาร่วมแข่งขันนะครับสนามแรกเนี่ยเราจะเริ่มที่สนามโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสนะครับแล้วก็ที่เราจะเวียนไปทุกวันเสาร์ที่สองและที่สี่ของเดือนนะครับและอีกประเภทหนึ่งคือประเภทประชาชนนะครับซึ่งทีมละสองคนไม่จำกัดเพศและวัยนะครับสำหรับประเภทประชาชนนั้นเรา มอบเงินรางวัลให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทีมที่เข้าร่วมแข่งขันรวมทั้งมีถ้วยรางวัลให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีกีฬาในหัวใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งกีฬาเปตองนะครับได้เชิญชวนร่วมแข่งขันทั้งประเภทเยาวชนและก็ประชาชน ก่อนสมัครได้ที่คุณครูจำเนียนนะครับโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสหรือที่คุณพี่ไพฑูรย์สมัครบุตรนะครับ ในประเภทประชาชนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันแข่งขันเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นขอกราบเรียนทุกคนร่วมมาเชียร์ลูกหลานท่านนะครับหรือ ส่งทีมร่วมแข่งขันโดยพร้อมเพรียงกันครับขอบคุณครับผม
เทศบาลนครแม่สอดต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ที่ได้เข้ามาศึกษาดูงานด้านเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษและการปกครองรูปแบบพิเศษนครแม่สอดค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมน ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลปลัดเทศบาลรองปลัดผู้อำนวยการกองงานต่างๆและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ที่นำโดยนายชาติชายรัตนพานพนายอำเภอบ้านกรวดพร้อมคณะประกอบด้วยคณะผู้บริหารผู้ช่วยผู้บริหารสภาข้าราชการพนักงานและลูกจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์โดยเป็นการศึกษาดูงานในส่วนของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากและการปกครองรูปแบบพิเศษนครแม่สอดตามโครงการอบรมสัมมนาเพิ่มพูนศักยภาพการบริหารงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเสริมสร้างศักยภาพการบริหารงานความเข้าใจในอำนาจหน้าที่ตามระเบียบกฎหมายสามารถปฏิบัติภารกิจอำนาจหน้าที่ได้อย่างถูกต้องมีประสิทธิภาพและเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าในการพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็งอย่างแท้จริงซึ่งเป็นการศึกษาดูงานในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และมีผู้ร่วมคณะประมาณ เจ็ดสิบ คน สมาชิกชมรมผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจจัดประชุมพร้อมทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอดร่วมกันจัดการประชุมประจำเดือนให้กับชมรมผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจที่ศาลาอเนกประสงค์ชุมชนร่วมใจเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายเปงอินลวงประธานผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจและนายวิชัยเครือนันตาหัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจนำสมาชิกชมรมผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจจัดประชุมประจำเดือนกรกฎาคมซึ่งการจัดการประชุมประจำเดือนของทางสมาชิกผู้สูงอายุในครั้งนี้ได้มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือนเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมืองให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจ การชี้แจงข่าวสารในเรื่องการประชุมของชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ที่วัดมณีไพรสน การประชุมชมรมสันติสุขเบาหวานในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ที่ห้องเพทายโรงพยาบาลแม่สอด และการขุดลอก คลอง ท่อ และรางระบายน้ำของชุมชนร่วมใจ ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม และในวันนี้มีนางบัวไหลบุญส่ง รองประธานผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด เป็นพี่เลี้ยงสัญจร ท้ายการประชุมเป็นการร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน คลินิกชุมชนอบอุ่น กองงานสาธารณสุขเทศบาลนครแม่สอด ให้ความรู้สุขศึกษาและการคัดกรองโรค ความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคอ้วน ภาคเรียนที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เทศบาลนครแม่สอดค่ะ ที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เทศบาลนครแม่สอด นางไพเราะกาญจนสิงห์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัด เทศบาลนครแม่สอดกล่าวว่า เนื่องจากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ตามคำจำกัดความขององค์การอนามัยโลก คือโรงเรียนที่มีความสามารถแข็งแกร่ง มั่นคง เป็นสถานที่ที่มีสุขภาพอนามัยที่ดีเพื่อการอาศัย ศึกษาและทำงาน โดยจะเน้นให้บริการเรื่อง สุขศึกษาในโรงเรียน อนามัยสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน และบริการอนามัย ซึ่งการให้สุขศึกษาและคัดกรองโรคเบื้องต้นในโรงเรียน ถือเป็นองค์ประกอบในด้านการส่งเสริมสุขภาพ เพื่อให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานการประเมิน คลินิกชุมชนอบอุ่น เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนา ระบบการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพจึงดำเนินการออกให้ความรู้ในด้านสุขศึกษาเรื่องการส่งเสริมสุขภาพและการคัดกรองเพื่อป้องกันโรคโดยมอบหมายให้เจ้าหน้าที่และวิทยาการเข้ามาให้ความรู้ในเรื่องของสุขภาพในสถานศึกษาต่อไป บ้านรวมไทยพัฒนา แปด จัดโครงการดีแนวคิดใหม่ ปลูกป่ารักษาสิ่งแวดล้อม ปลูกป่าอะโวคาโดเนื่องในวันแม่ สิบสอง สิงหาคมนี้ค่ะ ที่บ้านรวมไทยพัฒนา แปด จัดการประชุมประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายสงัดวินนันท์ผู้ใหญ่บ้านรวมไทยพัฒนา แปด พร้อมด้วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ส่วนราชการร่วมประชุมประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในครั้งนี้ โดยมีการชี้แจงให้ที่ประชุมทราบ เรื่องราวที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอพบพระ และการแจ้งเรื่องการจัดโครงการดีแนวคิดใหม่ ปลูกป่ารักษาสิ่งแวดล้อม ปลูกป่าอะโวคาโดเนื่องในวันแม่ สิบสอง สิงหาคม โดยนี้ที่ประชุมหมู่บ้าน เสียงส่วนมากเห็นด้วยกับการปลูกอะโวคาโดในที่สาธารณะว่างเปล่าของหมู่บ้าน เนื่องในวโรกาส สิบสอง สิงหาคม วันแม่แห่งชาติ ผู้ใหญ่บ้านกล่าวเพิ่มเติมว่า ตำบลรวมไทยพัฒนา มีเกษตรกรที่ปลูกต้นอะโวคาโดเป็นจำนวนมาก ซึ่งถือได้ว่าคิดถึงอะโวคาโดต้องมารวมไทยพัฒนา ในอนาคตคงจะเป็นที่สนใจกับธุรกิจอะโวคาโด ช่วงนี้ก็มีพ่อค้าตลาดดอยมูเซอร์อำเภอแม่สอด มารับซื้อ และประชุมเตรียมการร่วมมือหล่อเทียนเข้าพรรษา เพื่อเป็นการรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมของหมู่บ้านที่เคยทำกันมา และให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมช่วงเทศกาลวันเข้าพรรษา หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้กันแล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมกันได้ใหม่ในช่วงเวลา แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ